ขึ้นรถเมล์ไม่ทัน ก็ยังรอขึ้นคันใหม่ได้ พบคนใช่ในวันสายไปอย่าได้แคร์ ตัวจริงเขายืนข้างกาย สู้ไปก็มีแต่แพ้ เช็ดน้ำตาที่มาจากแผลหัวใจเถิดนา รักคนมีเจ้าของ จึงต้องนองน้ำตาเช้าค่ำ เพราะหลงเชื่อเขาในน้ำคำที่ปั้นมา เธอเองคงทุกข์เต็มใจ ที่ใครเข้ามาตราหน้า ฉันไม่อยากทนเห็นน้ำตา เธอไหลมาสิ้นความขมขื่น โยนภูเขาออกจากอก ยกแฟนเขาออกจากใจ สิ่งที่แล้วให้แล้วไป ร้องไห้ให้ตายก็ไม่ได้คืน โยนแฟนเขาออกจากใจได้ไหม กอดเขาไว้เท่าไรช้ำยิ่งจะเพิ่ม สิ่งของที่ยืมเขามา ก็คืนเขาไปที่เดิม อย่าเติมให้ใจต้องเจ็บอีกเลยเธอ ถ้าในวันหนึ่งเราไม่มีหลงเหลือเขาในใจ โลกใบใหม่ก็คงเริ่มมีให้พบเจอ วันนั้นใจคงหยุดเหงา พอยกเขาทิ้งจากใจเธอ เป็นกำลังใจให้เธอเสมอ เพื่อวันนี้ของเธอที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่